สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถ2จังหวะนะ เป็นคันแรกในช่องผมด้วยทุกคน ก็อยู่กับน้องนะ ขอเชิญเจ้าของรถหน่อยครับ
ครับผม
สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีครับ <laughs> ชื่อโอเว่นครับผม
<laughs> ชื่ออะไรครับนี่ โอเว่นครับ
ครับ
บอกได้ไหมว่ารถรุ่นนี้มันชื่อรุ่นอะไร
ชื่อ VR ครับผม VR 150ของ Yamaha ครับ
อ๋อ VR 150ของ Yamaha ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่มัน เดิมๆมันเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม
ไม่ครับเดิมๆมันจะมีข้างหน้าแต่ว่าผมถอดออก
อ๋อ มัน
เอาแบบเน้นดิบๆใช่
เน้นดิบๆเน้นโชว์หน่อยได้ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยรถจะชนตายไหมวะ <laughs> เติบเข้ามาหน่อย
<laughs>
เริ่มจากอะไรดี
ไม่ได้แต่งอะไรครับเน้นเดิมๆคันนี้
เดิมๆ
โยโก โยโกก็ถอดมาจากอีกคันหนึ่ง
ถอดอีกคันนึงมาใส่อีกคันนี้
ใช่ครับ มันเป็นของ คลิกครับ ล้อ ยางล้อผมมาหมดเลย
โอ้โห
เดี๋ยว มีแผล
มีแผล
โชว์แผลนิดนึง
ไหนไหน โอ้โห
ตึ้ง
โอ้โหมันขับมาได้ไงวะ
ตกหลุมครับหลุมมันหลบหลุมอีกหลุมหนึ่งแล้วก็ไปตกอีกหลุมหนึ่ง
อ๋อหลบหลุมที่เล็กแล้วไปลงหลุมที่ใหญ่
ใช่ครับ <laughs>
โอ้สุดยอดมากเลย
โอ้ยยี่ห้อนี้ดีนะโยโก
โยโก้
ใช่ครับ
บอกราคาได้ไหมจำได้ไหม
ไฟนี้ผมได้ฟรีครับ
อ๋อได้ฟรี
ที่ในกลุ่มเอาให้ ยางก็ เรียก45/90
<laughs>
ยางรถคลิก110เนาะผมก็เอามาใส่ แฟริ่งสีดำ
สีดำ
แฟริ่งสีดำน่าจะ2,000นี่ครับเพราะว่ามันเป็นงานของเอกอะไร
เอกอะไร อันนี้ก็เครื่องเดิมไหมหรือว่าทำเครื่องมา
ทำครับทำเครื่อง
บอกหน่อยไหมทำอะไรมา
หมก น่าจะไซส์100ครับผม
โอ้ไซส์100
เพิ่มไซส์นิดนึงแล้วก็ปาดฝา
ของเดิมมันไซส์เท่าไหร่
ของเดิมผมไม่แน่ใจนะผมก็ลืมเหมือนกัน
<laughs>
ครับ
แต่ว่าทำมาไซส์100
ใช่ครับเพิ่มมาเพราะว่ากึ่ง เล่นลูกเล็กมันไม่สะใจเท่าไหร่เอาลูกใหญ่ไปเลยแต่ว่า
อ๋อ อันนี้คือแต่งเพิ่มไหมหรือว่ามา
อันนี้ของเดิมครับแต่ว่าพ่นสี
โอ้โห
เอา ท่อมันเท่าไหร่นะผมก็ลืม น่าจะ 2,000 นิดๆครับรวมศพด้วยขอ
อ๋อ
งพี่เบนซ์เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู
ใช่ใช่
สายหม้อน้ำถอดจากโซนิคคันเก่าเพราะว่าแต่ก่อนผมมีโซนิคครับ
อ๋อ เปลี่ยนจากคันนั้นมาใส่คันนี้
ใช่ครับไอโซนิคก็ขายทิ้ง
<laughs>
ขายแล้วมาปั้นคันนี้ สีผมก็อันนี้เฉยสีก็พ่นนี่กับพ่น กาดหม้อน้ำ
ทำเองไหมพ่นเองไหม
ไอช่างพ่นให้ครับช่างทำเครื่องผมก็บอกให้ช่างทำไอ้นี่ด้วยสีว่าจะ
อ๋อ
ถ้ามีงบหน่อยก็จะพ่นสีโคให้แจ่มกว่านี้หน่อย จะได้เข้ากัน <laughs> เพราะว่ามีแต่
มันหลุดไหมเนี่ย
ไม่ครับอันนี้ปกติแล้วเพราะว่ามันเป็นต่อกับชุดหน้า
อ๋อมันมีแฟริ่งออกมา
ใช่ครับ
มันโชว์เครื่องจริงเลย
ดิบครับดิบ
ข้างหน้านี่มันใช้ได้ไหมนี่ทำไมมันอุยุอะยะอย่างนี้
อันนี้ ใช้ได้หมดครับหน้าปัดแต่ว่ามันไฟไอ้นี่ไม่ได้เตือนเพราะว่าไอ้น็อตตรงนี้มันหลุด
<laughs> หน้าปัดก็ประมาณนี้ทุกคน
ปัดเก่าๆใช่ครับไม่มีอนาล็อก
เป็นเข็มหมดเลยเนาะ นี่บอกรอบใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้บอกความเร็ว มีเกจ์น้ำมันด้วย
เกน้ำมันเกความร้อน
โอ้สีมันชุบนิ้มไหมนี่
ชุบสนิมครับเพราะว่าไม่มีงบแต่ง
<laughs> ชุบนิ้มมา
หมดแล้ว หมดไปกับเครื่องหมดแล้ว
<laughs> ทำเครื่องหมดเยอะเลย
ใช่ครับ10,000 กว่า หลายรอบด้วย ไม่สามารถก็ เป็นผ้าซื้อผ้ามาแต่มันเป็นของพีซีเอ็กครับใช้ของพีซีเอ็กก็เลยมันเป็นอย่างนี้มันก็เลยไม่สวยเท่าไหร่ผมว่าจะไปแก้อยู่
อ๋อ
450
เดี๋ยวที่บอกว่าทำเครื่องมานี่ทำหลายรอบนี่ทำอะไรมาบ้าง
เน้น
รอบแรกจำได้ไหม
ไอ เพราะว่าผมขับซัดเกินไปขี่ได้140แล้วลูกละลายครับตอนแรก
ลูกละลาย
ลูกละลายแล้วก็ ลูกแตก
<laughs>
หลายรอบอยู่บักนี่มันสองจังหวะเนาะพี่มันก็แบบนี้แหละ
มันก็อัดเยอะไม่ค่อยได้เนาะ
ปั๊ม ปั๊มฐานดำก็450ฝาฟรี
ฝาฟรีของฟรี
ใช่ครับปล้นของเพื่อนมา
<laughs> เขาจอดอยู่ก็ไปเปิดเราเลยนะยังไง
ใช่ครับสลับของตัวเองใส่เลย
อ๋อเอาของเก่าไปเปลี่ยนเอาของใหม่นะ
ครับ
นี่คือแนวทางการแต่งรถของน้องเขาทุกคนนำไปใช้ได้เปลี่ยนของเพื่อนเลยทุกคน
ขโมยเอา
โคตรชิลเลย <laughs> แล้วก็มีอะไรอีกไหม
ที่เหลือ เดิมๆครับไม่ได้อะไรมากเน้นเครื่องอย่างเดียว
ไฟท้ายโคตรเท่
ไฟท้าย โดนัทเขาเรียกกันโดนัท
โดนัทนะ
ใช่ครับมันเป็นทรง
มันมีไฟเลี้ยวท้ายไหมนี่มีไหม
มันเป็น มีครับพี่แต่ว่าผมถอดมันไม่ใช่มันอย่างเงี้ย
อ๋อมัน ยื่นออกมา
ใช่ครับมันไม่เฟี้ยว
มันไม่สวย <laughs> มันไม่เท่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าไอ้นี่ด้วยผมไม่ได้ใส่ไฟเลี้ยวหน้าเพราะไฟเลี้ยวหน้ามันจะติดอยู่กับไฟลิงหน้า
อ๋อ เวลาจะเลี้ยวก็ต้องโบกไม้โบกมือดิ
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าเขาไม่เห็นก็โดน
ใช่ ผมว่ามีแผนจะแต่งไอ้ชุดเนี่ยชุดล่างหมดเลยพวกเฟืองเกียร์เฟืองไอ้พวกข้อเหวี่ยง
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่มีงบเท่าไหร่เพราะว่ามัน เล่นเยอะอยู่ครับพวกสองจังหวะมัน แบบว่า
โอ้
เดี๋ยวคมพวกสองจังหวะนี้มันแบบว่า ยังไงล่ะคือคนต้องมีเงินเยอะพอสมควรถึงจะได้เล่นครับ
<laughs> อ๋อเพราะว่ามันต้องทำเยอะใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่ามันต้องบิ้วใหม่หมดเลยเนี่ยผมเนี่ยแต่งตามงบ
<laughs>
สียังไม่พ่นเลย
งบน้อยทยอยแต่งใช่ไหม
ใช่ครับ ว่าจะกลับไปใส่แฟริ่งเดิมทั้งหมดแล้วเพราะว่าอันนี้มันแฟริ่งแต่งครับ
เคยบิดสุดไหมอันนี้ได้เท่าไหร่เคยลองจับ GPS ดูไหม
ไม่เคยจับ PJ ครับแต่ว่า เข็มเนี่ยชี้ไข่ผมเลย
ตกลงมายิ่งเลยใช่ไหม
ใช่ครับ มันแรงจริงนะพี่ แต่ว่าผมไม่กล้าซัดเท่าไหร่ตอนนี้เพราะว่า106ผมก็ถอนแล้วเพราะว่าไม่อยากเสี่ยง
กลัวเครื่องพังอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้มันสุดจัดยังไงเว้ย
เปลี่ยนคาบูน่าจะลากได้13,000มันลาก
โอ้รุ่นนี้ยังใช้คาบูใช่ไหม
สุดมิด ใช่ครับคาบู รถรุ่นตั้งแต่ พ่อเรายังเป็นวัยรุ่นเอ้ยปู่ยังเป็นวัยรุ่นนะพวก
รุ่นปู่เลยเหรอ
ใช่ครับมัน ออกปี1937หรือเปล่าประมาณนี้ครับ30 ปีแล้ว
ก็ถือว่าเก่ามากเลยทุกคน ยังวิ่งได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ปิด แต่ว่าเครื่องมันยังไม่เต็มร้อยนะผมก็ไม่กล้าซัดอีก
งั้นต่อไปก็ฟังเสียงเครื่องเนาะ
ฟังเสียงครับฟังเสียง
เอาโชว์หน่อย เขาจะด่าไหม
เอ้ยผมบิดประจำครับ
<laughs> โอ้
รู้บาดเยอะหน่อย
<laughs> โอ้ยควันโคตรเยอะเลยทุกคนดูดิ ก็ประมาณนี้นะ
ผม
โอ้ควันโคตรเยอะเลยทุกคน
ป รับไอ้นี่เอ้ยรถขายปิ้งไก่
รถการวิ่งไกล
ใช่ครับ ปรับไอ้นี่ผมอันนี้เราต้องรู้เยอะเพราะว่าให้ลูกมันลื่นหน่อยมันจะได้ไม่ติด ก็เลยต้องจำเป็นต้องใส่อย่างนี้
ก็ทำเพื่อความแรง
ครับ แรงต้องเน้นควันหน่อยถ้าแรง
ก็ประมาณนี้เนาะรถคันนี้
รถเดิมๆไม่ได้แต่งอะไรมาก
มีอะไรจะฝากถึงคนดูไหม
ถ้าจะเล่นสองจังหวะจริงคุณต้องมีงบนะครับ <laughs> แล้วก็
<laughs> คุณต้องมีเงิน
เวลาขับก็ใส่หมวกบ้างนะครับเพราะว่าท่อมันดังจริงพ่อวันนี้มองหลายรอบมากเลยแต่ว่าจับไม่ได้เพราะตามไม่ทัน
ก็ว่ายุชวนมันเข้าในเมืองไม่กล้าไป <laughs> กลัวโดนพ่อ
ใช่ครับ ก็เลยมารีวิวเนี่ยตอนนี้ด้วยเพราะมันก็ไม่มีคนเท่าไหร่
ใช่
ครับ
ถ้าเกิดพ่อมาก็ตัวใครตัวมัน
ตัวใครตัวมาใครจะนี้ก่อนแค่นั้นแหละ
<laughs>
ครับผม
ก็ประมาณนี้นะฝาก Facebook ไหม
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแฟนด่าครับ
หรือจะฝากกันเลย โอ้เดี๋ยวแฟนด่าว่ามีแฟนแล้วนี่
ใช่ครับ
โอ้ อย่างว่าทุกคนคนหล่อต้องมีแฟนเนาะ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
ครับ
ครับกดซับ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ